สวัสดีค่ะขณะนี้ฉันอยู่ที่ประเทศพม่านะคะ เนื่องจากเมื่อคืนนี้มีเหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ เจ็ด ริกเตอร์ โดยโดยภาพรวมแล้ว มีความเสียหายจากทางบ้านก็บ้านเมืองบ้านเรือนเสียหายอย่างมากเราไปถามผู้ที่ประสบภัยกันนะคะ
ครับก็เมื่อวานนะครับเอ่อผมนอนอยู่ตอนเที่ยงคืนครับก็เกิด บ้านสั่นอย่างรุนแรงครับก็ตกใจว่าเป็นไรรีบลงมาแล้วก็รีบชาวบ้านบอกว่าเออแผ่นดินไหวผมก็เลยเอาคนในบ้านออกมาครับแล้วก็บ้านก็พังครับ
แล้วเสียหายทั้งหลังเลยหรือเปล่าคะ
ครับเสียหายทั้งหลังเลยครับบ้านรอบๆก็พังหมดเลยครับ ก็ตอนนี้พักอาศัยอยู่กับที่ศูนย์อพยพอะครับทางรัฐก็เข้ามาช่วยด้วยในระดับหนึ่งครับ
ค่ะ นี่คือการรายงานนี่คือการให้สัมภาษณ์จากผู้ที่ประสบภัยนะคะ ธนพร บังเกิดลาภ Nation ที วี รายงาน